เร่งความเร็ว สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวเรือนะ ก็จากที่ดูไปแล้วนะฮะ ไอวิดีโอเมื่อกี้ก็เป็น ผมทำ คราวนี้ผมจะไม่ถ่ายแบบภาพนะฮะ ผมจะได้รีวิวเลย เพราะเวลาผมมีแค่หนึ่งนาทีสี่สิบแปดวิเอง ก็คืออืมนี่นะ ส่วนหน้าก็จะเป็นนี้ก็เช่นเคยนะครับผมจะไม่สอนสร้าง เพราะว่ามัน มันสีที่แบบ ไม่เดียวกันนะ นี่ อันนี้เป็น นี่ฮะปลา นี่เป็นเพชร นี่เป็นถังน้ำมัน อันนี้เป็นที่เก็บของเปิดได้ ข้างในไม่มีอะไรมากนะฮะ ต่อไปนี่นะฮะ อันนี้เป็นพวงมาลัยเรือ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตนี่ฮะ อันนี้พวงมาลัยก็หมุนได้ อันนี้เป็นกล้องสองทางไกลเนาะ อ่ะ ฮะของครับ ส่วนนี้เป็นโทรเลขแจ้งข่าวสารนะ อันนี้ก็คือไว้คุยนะฮะ ผมไม่เอาไว้ในเรือนะ เพราะว่ามันลำบากในการเล่นนั่นเอง ส่วนนี้นะฮะ เป็นใบพัด ที่จริงผมใช้กังหันลมนะ เอามาทำเป็นใบพัด แต่มันก็เหมือนอยู่ ครับ ผมสร้างเรือนี่ครับ ผมจะลองเอา ผมจะลองสร้างเฮลิคอปเตอร์ดูนะฮะ เอาไปอันนี้เล่นกับเรือนะฮะ นี่ ครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ฮะขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ นี่ ไปกันเลย